เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นสี่โมงนะครับผม เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับผมแล้วเล่นแบบ deadrail เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์มาในนี้นะครับผมในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นตั้งแต่ หมื่นเมตรนะครับ ก็ผมลองใช้ตัว Survival ก็ ซื้อแค่ปืนไรเฟิลกับ อันเนี้ยประมาณสักสี่สาม นัดอะถ้าคุณมีตัวเนี้ย สี่สามกล่องอะ คุณอะก็จะสามารถแบบ ชนะช่วงแรกได้เลยอะ เดี๋ยวเอารูปภาพให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวก็เอารูปภาพให้ดู ผมไอ้ part เนี้ยเกือบผ่านได้แล้วเมื่อเช้า แต่ดันติดไปหน่อย ไม่ได้ติดเล่นนะครับ แต่ดันติดไปหน่อยว่าผมหาน้ำมันงูไม่เจอ ก็เลย เรียบร้อย ตาย โดนหมาป่า ผมก็จะยังไม่ซื้อบาทหลวงนะครับ เพราะว่า ก็มันไม่มีความจำเป็นอะไรกับผม ผมว่าตัวนี้ยังดีกว่า คือคุณแค่ซื้อ คุณแค่มีเงินปอนด์แล้วคุณเล่น part เนี้ย คุณแค่ซื้อปืนไรเฟิลอะจบเลย จบเลย แบบทั้งเกมคุณยังไหวอะ แต่อาจจะต้องพกยานะที่เป็นยาน้ำมันงูอะ ผมมีแต่ยาเบตาเดตเยอะมาก ก็เลย อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมไลฟ์สดอะ ผมจะส่ง เดี๋ยวผมจะ ลิงก์ส่งลิงก์ในคอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปนี้นะครับ ประมาณ ประมาณ ผมจะให้เข้าเล่นนี่ก็คือรูปภาพที่ผมเคลียร์นะครับ ก็อันนี้ไปได้สี่หมื่นเมตร แต่ก็ตายเหมือนกัน อันนี้รูปภาพเก่าครับ ก็เห็นว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้ยาเบนาเดตเลย หรือเบนา นั่นแหละครับ เบนาเดต ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยส่วนใหญ่จะใช้พวกยาน้ำมันงูอ่ะ เพราะว่ามันจำเป็นจริง แล้วก็อันนี้คือผมได้แบบจากการหมาป่าเรียบแบบง่ายๆเลยอ่ะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ค่อยเจอกันสี่โมงนะครับ